สวัสดีครับวันนี้เราจะมาพาทุกคนนะครับผมที่ ยังไม่ได้ดูหมูเด้งใน Free Fire นะครับก็ตามปกคลิปนะเราจะพาไปดูหมูเด้งนะครับผมที่ไม่ต้องไปสวนสัตว์เขาเขียวนะครับผม ซึ่งวิธีไปดูหมูเด้งนะครับผมมันจะมี2วิธีนะครับผมวิธีแรกก็คือเข้ากิจกรรมมาครับผมมันจะ นี่ครับก็เข้าไปเลยนะครับผม ก็ก่อนจะอันนี้ก็จะมีให้ดาวน์โหลดนะครับผมก็ดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็เข้าไปเลยครับผมเล่นเกมครับผม ซึ่งวิธีนี้เป็นวิธีทางที่ดีที่สุดนะครับผมมันจะมีวิธีหนึ่งแต่ผมขอไม่สอนแล้วกันนะครับผม
น้ำมัน
นะครับผม โอเค ซึ่งผมเปิดมานะครับมันก็จะเป็นอยู่ในคอกหมูเด้งนะครับผม ซึ่งผมจะมารีวิวหมู คอกหมูเด้งก่อนนะครับเพราะว่าทุกคอกมันจะเป็นเหมือนกันเลยนะครับผม นะครับก็จะมีถาดให้กินอาหารนะครับผมนี่ตรงนี้นะครับผม แล้วก็มีต้นไม้อยู่ประมาณ2ต้นนะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นที่ลง บ่อนะครับผมที่มีที่กั้นนะครับผม นี่ครับผม แล้วก็จะตรงนี้ก็จะเป็นหินนะครับผม อันนี้ก็น่าจะเป็น ที่ตักน้ำครับอันนี้ก็น่าจะเป็นที่ใส่อาหารนะครับผม นี่ก็คือน้องหมูเด้งนะครับผม นี่ครับผม เดี๋ยว นี่ครับผม น้องไม่อ้าปากเลยนะผมนี่อ้าปากแล้ว มันไม่อ้าทุกคนอันนี้คือแม่หมูเด้งนะ มาครับขึ้นมามันก็จะเป็นแบบนี้เหมือนทุกอันเลยนะเปลี่ยนแค่สัตว์ข้างในนะครับผม ผมจะเอารีวิวจาก ซ้ายไปขวานะครับผมขออนุญาต วิ่งไปก่อน วิ่งแบบตูน ซึ่งถ้าแบบอยากไปมีความส่วนตัวแบบอยากอยู่กับหมูเด้งแบบตัวนี้ก็ต้องรอให้คนออกไปก่อนนะครับ มาครับผมรีวิวรอบข้างก็นี่ก็จะเป็น ที่นั่งบวกกับพุ่มไม้แล้วนี่ก็จะเป็นกระถางพุ่มไม้นะครับ อันนี้คืออะไรอันนี้คือไอ้ว่าหมูเด้งนะครับผม อันนี้คือหมูเด้งกล่องนะครับผม ป้ายก็จะเป็น โอเคนะครับผมหมูเด้งอยู่ในสวนสัตว์แล้วคนน่ารักอยู่ที่ไหนก็ช่างมันเถอะครับผม ไป ก็เห็นไหมครับทุกคนมันเหมือนกันหมดเลยครับมันต่างแค่หมูเด้งครับอันนี้คือหมูเด้งกล่องครับผม หมูเด้งกล่องนะครับผม หมูเด้งกล่องไป ต่อไปครับผมหมูเด้งอะไร อันนี้คือ หมูเด้งดินน้ำมันนะครับผม หมูเด้งชอบซุกซนแล้วคน หน้ามนล่ะชอบใคร อันนี้คืออะไรนะหมูเด้งดินน้ำมันใช่ ก็จะเป็นแบบนี้ก็เหมือนเป็นภาพตัดแปะนะครับผมก็เป็นหมูเด้งเนี่ย แต่ผมว่าหมูเด้งดินน้ำมันจะเร็วมาก นะครับ นี่นะครับก็จะเป็น โอ้โหผมดูไม่อันนี้ก็จะเป็นลิงนะครับสีเขียวเป็นลิง อันนั้นเป็นช้าง น่าจะนกนะครับผมอันนี้ก็เสืออันนี้ก็จะเป็น สัญลักษณ์อุทยานหมูเด้งนะครับผม เด้งหมูเด้งอันนี้ก็หมูเด้งนะครับผมที่เราพาดูตอนต้นคลิปนะครับผม อันต่อไปครับผมอันนี้คือหมูอะไร อันนี้จะเป็นหมูเด้งการ์ตูนนะผมเรามาอ่านคำคมเขากันนะครับ หมูเด้งชอบกินชอบ หมูเด้งกินแล้วนอน ส่วนพี่ชอบ น้องนะรู้ไหมช่างเถอะครับผมนี่คืออะไรนะ หมูเด้งการ์ตูน นี่เขาจะออกเป็นการ์ตูนหรือเปล่านะครับก็จะดุกดิกดุกดิกมากเลย เราจะให้หมูเด้ง ดันเราไปนะครับผม แล้วหมูเด้งดันเราไม่ไปนะเพราะว่าเราตัวใหญ่เกินเราใส่ชุดช้างมาเลยนะครับผม อันนี้คือหมูเด้งอะไรนี่ก็จะเป็นหมูเด้งที่สุดท้ายก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวหมูเด้งนะครับผม หมูเด้งยังเป็นเด็กส่วนหนูตัวเล็กยังโสดโอเคนะครับจัดไป นี่ครับจะเป็นก๋วยเตี๋ยวหมูเด้งนะครับผมก็จะมี ผักอันนี้นะครับผมแล้วก็ตะเกียบนะครับผมแล้วก็น้ำแล้วก็หมูเด้งที่ขยับได้นะครับเราไม่สามารถขึ้นไปได้นะครับผม นี่ครับผม มันก็จะประมาณนี้เลยนะครับผม โอ้ ก็ทุกคนก็สามารถมาดูกันได้นะครับหมูเด้งนะครับ ฝั่งนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับผมนอกจากไอวอลซึ่งตอนนี้นะครับผมคนก็มันก็ไปหมดแล้วนะครับตอนนี้คือส่วนตัวมากนะครับผม ซึ่งถามว่าทำไมผมเข้ามายังไม่มีคนคือตอนผมเข้ามาใหม่ๆคือแบบ มันบั๊กนะครับทุกคน โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม กับน้องหมูเด้ง ไปหาหมูเด้งก่อน โอ้ตกคอก อันนี้หมูเด้งการ์ตูนนี่คือหมูเด้งไง ไม่หมูเด้งมันอยู่ตรงนี้สิ ใช่
เคล็ดลับเจ้าหญิงคือการ
เดี๋ยว นี่ครับผมก็ขอลาไปกับหมูเด้งตัวน้อยๆอย่างนี้นะครับผม เดี๋ยว